สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมาพอกัน Nang Mew Channel เอพี่น้องจ้ามาเด้อ ขอติดไมค์แป๊บนึงจ้ะลืมข้าวลืมข้าว ขอโทษขออภัยค่ะ ขอโทษขออภัย อ่ะ มา มื้อนี้มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกค่ะคืดอยากนะคะคืดอยากตลอดเนาะ ยามใดก็คืดอยากคืดอยากบ่พี่น้องจ้า กิโลหนึ่งจ้ะ ข้าวปุ้นกิโลหนึ่งนี่ล่ะ น้ำปลาแดกตุ่มน้ำปลาแดก ใส่ ผงชูรสใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งจ้ะ ใส่พริกป่นไป พริกเผ็ดเนาะ กับบ่เผ็ดปานใดดอกบักพริกอันเม็ดใหญ่ๆน่ะแหม แล้วแม่ไปซื้อบักพริกบักพริกบ่มีกินเด้ ก็เลยได้บักพริกเม็ดใหญ่น่ะมามาขั่วโอ้ย ก็ผสมกับพริกเจ้าของหน่อยนึงจ้ะมันบ่หลาย มา ผักก็มี ผักชีลาวสะระแหน่เก็บอยู่สวน อ่าผักกาดขาวซื้อ แล้วก็อัน เอ่อผักชีหอมพี่เพิ่นเอามาให้ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่ค่ะ มาค่ะ กินกันนะแม่มาเด้อ เส้นไหม เส้นขนมจีนไหมขนมจีนเวียดนามน่ะพี่น้องจ๋า อัน มันสิเป็นเดี๋ยวอยากเบิ่งบ่นะแม่สิเอาซองมาให้เบิ่ง ว่าสิบ่ลุกเลยนะ <laughs> แห้งคั่วหกเยอะ พี่น้องจ๋า อันนี้เปล่า ช่วงคั่วนะแม่เด้อ ให้นะแม่เฮ็ดคั่วให้มันเรียบร้อยกัน แน่จ้ามันเป็นซองสิเนี่ย ห่อนี่นั่น บาทหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญอัน หนึ่งเหรียญหกสิบเซนต์จ้ะ ต้มได้ประมาณเกือบเกือบสามเกือบสามกิโลพุ่นเด้พี่น้องจ้ะนี่คือเครื่องนึงเนาะ แล้วไม่ต้มไปเครื่องนึงนะมันสิเป็นชิ้นจังซี่จ้ะ นี่หนึ่งชิ้น สองชิ้นนะจ๊ะ แล้วก็แล้วแม่ต้มไปน่ะก็สองสองสอง สองชิ้นคือกัน เนาะก็ซ้ำกันเลยล่ะ เนี่ยเห็นไหมมันก็เหลืออีกประมาณกิโลหนึ่งกว่าๆนี่ก็เฮ็ดไปไปแก่กิโลกิโลหนึ่งแล้วเนาะ ได้หลายจ้ะตอนแรกอะ แล้วแม่ว่าสิเฮ็ดขนมจีนเส้นสด ก็เลยมานึกได้โอ้ใส่เวลาหลาย แต่ก็สิเฮ็ดอยู่พี่น้องจ้ะเพราะว่า Nang Mew ซื้อได้ที่กดมาแล้วเนาะ ก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าได้สูตรมาแล้วนะ สูตรเส้นด้องแดงเลยล่ะ มาพี่น้องมา สามทุ่มเลย หากว่าแม่น ว่าแม่นอัน กำลังหาโมงแรงไปสั่นนะ มันห่ออะไรฝนตกแห้งๆมันหันมีแห้งเติม ไปบ้านใดก็เห็นเพิ่นกินขนมจีนแหมแม่เลยอดบ่ไหว ปิดหัวร้านเนาะ Hello my friend come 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 eat together ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกไอคอ ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกมัน ข้าวปุ้นซาว ไอคอข้าวปุ้นซาวนะเบ้ยบอกภาษาอังกฤษได้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮ็ดบาปนะแมว น่าดีจ้ะ กินไปได้เนาะ ที่ร้าน หอมงาม แล้วแม่เก็บไปให้อันโมที่ทำงาน ครับ ผักชีหอมกินมาท่านให้วะ สิเป็นเอามาให้ก่อน โอ้ยเริ่มเผ็ดแล้วเด้อค่ะ ว่าบ่เผ็ดก็ได้ แม่เปิดหน้าต่าง หน้าต่างครัวนี่ละ ได้ยินเสียงปลาบอลปะ เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ ไปหาแนวมาแก้มกันเด้อ ที่เอาแคบหมูพี่น้อง มันเผ็ดเนาะ ว่าบ่เผ็ด แล้วแม่ขัวพริกเอามาตั้งแต่เมืองไทยใส่น้อยหนึ่งจ้ะ คนกินเผ็ดบ่ได้หลายเนาะพี่น้อง งามงาม จะได้เหนื่อยไหม
Er zijn er drie wafel. Ik heb nog een andere. En moet heel veel.
น้องแม่กับลูกชายหน่อย ไปซื้อไอศครีมมาถิ่มไว้ เพิ่นเอาไปเสื่องแล้วบัดนี้ <laughs> คันบ่เสื่องบ่ย่างพี่น้อง สามีน้องแม่ เอามาอุ้มไว้ นางมักกินหลาย อ้วนมาซั่น อ้วนแข่งกันกับเมีย เบิดละพี่น้อง พอดี อิ่มแน่บ่อิ่มแน่ แต่การนางแมว มีอัน อีกรอบจ้ะ เพราะว่ามีขนม อืมแซ่บมัน บ่เผ็ดเกิน เผ็ดอยู่แต่ก็บ่เกินเหตุ อืมแซ่บ อืม ส้ม แต่ก็แซ่บพี่น้อง คือ คืออยากกินก้อยอยู่เด้ แล้วแม่ก้อยกินบ่อย บางแนวอ่ะเพราะว่าเจ้าของเป็นคนท้องบ่ค่อย อันเนี้ยย่อย ระบบย่อยบ่ค่อยโอเคปานใดนะ เลยมาก้อยกินก้อยเหมือนกัน ก้อยมะนาว ส้ม บวชมันม่วง สดมันม่วงจ้ะ แกงบวชมันม่วง มันมันแก้วม่วง ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อจ้าที่เขามามอบให้ Nang Mew มาโดยตลอดจ้ะก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะ Nang Mew Channel ในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะก็ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย